ก็กราบสวัสดีน้องๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจะมาแจกโค้ดนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ามีโค้ดดีๆมาแจกนะครับเนาะเรียกได้ว่าไปทำโค้ดมานะครับวันนี้ก็ไม่ใช่โค้ดแพงอะไรเลยนะครับเป็นโค้ดธรรมดานะครับเนาะเรียกได้ว่าหลายๆคนต้องอยากได้นะครับเนาะเป็นโค้ดธรรมดาที่แสนพิเศษแล้วกันนะครับก็คือเป็นโค้ดสกินหมัดนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าปัจจุบันยังมีคนใส่สกินหมัดอยู่หรือเปล่านะครับถ้าใส่นะครับเนาะก็มาเอาในคลิปนี้ได้เลยนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับจะทำการแจกโค้ดสกินหมัดแบบฟรีๆนะครับก็เป็นสกินหมัดไฟที่พี่ใส่อยู่ตอนนี้เลยนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากใส่อยากได้นะครับก็คือคลิปนี้นะครับเรียกได้ว่าจะหนักจะเต็มให้นะครับเนาะก็มาให้แล้วนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับโค้ดจะขึ้นอยู่ในคลิปนะครับขึ้นตรงไหนอะไรยังไงนะครับก็จะไม่บอกแล้วกันนะครับโปรดติดตามคลิปแล้วกันนะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ก่อนอื่นนะครับใครที่แบบว่าเข้ามาแล้วพี่ขอแจกเพชรก่อนแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่า 150 บาทนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู 5,000 คนดูขึ้นไปนะครับรอรับบัตร Garena ได้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกบัตร Garena ให้นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้ของดีๆอยากได้ของฟรีๆนะครับเนาะก็คือเข้ามาแล้วนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับคนละ1ไลค์1แชร์และ1คอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะครับทุกคนมาก่อนที่เราจะไปแจกโค้ดนะครับพี่ขอรีวิวกิจกรรมตัวใหม่นะครับที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราก่อนแล้วกันนะครับสำหรับกิจกรรมตัวใหม่ที่แบบว่าทุกคนสามารถเล่นได้นะครับเนาะก็จะเป็นทางด้านของกิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของ Free Fire Net Idol นะครับเนาะสำหรับ Free Fire Idol นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจะได้รับท่าทางถาวรนะครับเนาะแต่แบบว่าพี่จะไม่สอนแล้วกันนะครับเนาะเพราะว่าสอนไปทุกคนก็น่าจะไม่ได้อยู่ดีนะครับเนาะเพราะว่ามันต้องมีช่อง YouTube นะครับเนาะที่จริงนะครับก็คือแบบว่าต้องมีชื่อเสียงนิดนึงก่อนแล้วกันนะครับเนาะถึงจะเล่นได้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้นะครับทุกคนก็ถือว่าอันนี้นะครับเนาะพี่จะปล่อยผ่านแล้วกันนะครับเนาะแต่แบบว่าถ้าคนไหนมีความสามารถนะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าเงินรางวัลนะครับเนาะเยอะมากนะครับเนาะแถมเราจะได้เป็นเน็ตไอดอลด้วยนะครับเนาะถ้าเราชนะการโหวตนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะแต่ช่องอื่นก็สอนไปเยอะแล้วนะครับเนาะเอาเป็นว่าพี่จะรีวิวกิจกรรมตัวใหม่ที่จะอัปเดตเข้ามาในวันนี้แล้วกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ากิจกรรมที่จะอัปเดตเข้ามานะครับเนาะมีอะไรบ้างนะครับเนาะก็เร็วๆนี้นะครับ Free Fire ของเราจะมีการอัปเดต patch ใหม่หรือว่า patch ใหญ่ล่าสุดนะครับทุกคน และจะมีการ re-rank นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะมีการ re-rank ครั้งใหม่นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะเรียกได้ว่ามีการปรับปรุง 4 vs 4นะครับเนาะแล้วก็พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าปรับปรุงเยอะมากๆนะครับเนาะก็ตัวอย่างแรกนะครับเนาะก็จะมีการเพิ่มเหรียญนะครับเนาะเรียกได้ว่าเพิ่มเหรียญนะครับเนาะเข้ามานะครับแล้วก็ตัวอย่างที่2นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเมื่อเรายิงศัตรูนะครับศัตรูจะขึ้นขอบสีแดงนะครับทำให้เรามองชัดขึ้นนะครับเนาะเรียกได้ว่าโหดแน่นอนนะครับมองง่ายขึ้นแน่นอนนะครับเนาะแล้วก็อันที่3นะครับเนาะเมื่อเราได้ MVP ในเกมนั้นนะครับเนาะ MVP จะขึ้นตรงหัวเราเลยนะครับเนาะแสดงให้รู้นะครับว่าเราได้ MVP อะไรประมาณนี้เลยนะครับเนาะในขณะซื้อของเกมนั้นนะครับเนาะแล้วก็การกำหนดนะครับเนาะขึ้นที่สูงนะครับเพราะว่าบางคนขึ้นไปทำบั๊กอะไรประมาณนี้นะครับเนาะต่อไปนะครับเรียกได้ว่าจะมีการกำหนดขึ้นที่สูงแล้วนะครับเนาะจะขึ้นสูงมากๆไม่ได้แล้วนะครับขึ้นเท่าได้ที่กำหนดไว้ให้นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับส่วนอันสุดท้ายนะครับจะมีการสอนมือใหม่นะครับเนาะสำหรับ rank Platinum นะครับเนาะ rank Gold ลงมานะครับเนาะก็เรียกได้ว่า rank น้อยๆหรือว่า rank เพิ่งหัดเล่นนะครับเนาะก็จะมีการสอนนะครับเนาะในการเดินเกมหรือว่าต้องทำอะไรบ้างประมาณนี้นะครับมีลูกศรขีดให้ด้วยนะครับทุกคนก็ถือว่าอัปเดตเข้ามาครั้งนี้นะครับเนาะก็ถือว่าดีแน่นอน 100% นะครับจะมีการอัปเดตเข้ามาวันที่ 4 เดือนหน้านะครับเนาะก็เหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะครับเนาะก็จะอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเราแล้วนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับที่แบบว่าจะมีการอัปเดตเข้ามานะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าทุกคนได้เล่นแน่นอน 100% นะครับสำหรับกิจกรรมตัวนี้นะครับส่วนกิจกรรมสายฟรีมีอะไรบ้างนะครับเนาะสำหรับกิจกรรมสายฟรีก็จะมีทางด้านของกิจกรรมตัวนี้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นทางด้านของกิจกรรมตัวใหม่นะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เป็นกิจกรรมประมาณนี้นะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเป็นกิจกรรมที่แบบว่าหลายๆคนไม่ควรพลาดนะครับเนาะนี่เลยนะครับก็หนึ่งเลยเป็น Free Fire Idol นะครับรับสมัครรับท่าทางถาวรนะครับเนาะแล้วก็จะมีทางด้านของกิจกรรมต่างๆนะครับที่แบบว่าทุกคนสามารถเล่นได้ในตอนนี้นะครับเนาะก็ถือว่าพี่รีวิวให้ดูทั้งหมดแล้วนะครับเนาะและวันนี้ก็มีโค้ดนะครับ skin หมัดมาแจกนะครับก็เป็นโค้ด skin หมัดไฟนะครับแต่ขออธิบายนิดนึงก่อนละกันนะครับก็คือคนที่เอาโค้ดไปใส่นะครับเนาะถ้าใส่ได้มันจะขึ้นว่าใส่โค้ดสำเร็จนะครับเนาะและเอาไปใส่แล้วนะครับเนาะถ้าใส่ได้นะครับเนาะมันก็จะขึ้นว่าใส่โค้ดสำเร็จนะครับเนาะแสดงว่าทุกคนได้นะครับเนาะแต่ถ้ามันขึ้นว่ามีคนได้ไปแล้วหรือว่ามีคนใช้ไปแล้วนะครับแสดงว่าโค้ดหมดอายุไปแล้วนะครับเนาะและหมดกำหนดแบบว่าจำกัดคนไปแล้วนะครับเพราะว่าโค้ดที่จำกัดแค่1คนเท่านั้นนะครับคนไหนใส่เร็วคนนั้นจะได้ไปนะครับสำหรับ skin หมัดนะครับถ้าคนไหนอยากได้ก็คืออย่าลืมนะครับเนาะเข้ามาแล้วก็อย่าลืมเอาไปใส่กันด้วยแล้วกันและต้องใส่ให้เร็วด้วยนะครับถ้าใส่ไม่เร็วนะครับจะเสียดายมากๆเลยนะครับเนาะเพราะว่าคนไหนเร็วคนนั้นได้นะครับทุกคน เดี๋ยวพี่ขึ้นโค้ดมาให้ตรงนี้แล้วกันนะครับสำหรับโค้ดนะครับทุกคนก็คือ นี่เลยนะครับเนาะอันนี้นะครับก็เป็นโค้ด skin หมัดนะครับที่แบบว่าตอนนี้พี่ขึ้นให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะพี่หวังว่าทุกคนจะเอาไปใส่ในตอนนี้นะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่ายังไม่ได้ใส่โค้ดนะครับเนาะก็เอาไปใส่ด้วยละกันนะครับทุกคนก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับอันนี้นะครับก็เป็นทางด้านของโค้ดตัวใหม่นะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะไม่ควรพลาดนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนพี่ๆคนไหนนะครับเนาะที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของโค้ดจุดนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าโค้ดนะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะในส่วนของโค้ดนะครับทุกคนก็อย่าพลาดแล้วกันนะครับอันนี้นะครับเนาะก็เป็นทางด้านของโค้ดนะครับเนาะที่แบบว่าหลายๆคนนะครับเนาะก็คืออยากได้นะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็จัดให้วันนี้มาแจกตามคำขอแล้วนะครับก็เป็นโค้ด skin หมัดนะครับทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับรับประกันได้เลยนะครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มให้ประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็เป็นแบบนี้นะครับเนาะสำหรับโค้ดทั้งหมดทั้งมวลที่แบบว่าอัปเดตเข้ามาในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับและกิจกรรมทั้งหมดทั้งมวลที่พี่รีวิวมาวันนี้นะครับเนาะก็สามารถเล่นได้ในเซิร์ฟหลักหรือว่าเซิร์ฟไทยของเรานะครับเนาะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจัดหนักจัดเต็มนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าอยากได้อะไรก็คอมเมนต์ได้เลยนะครับถ้าอันไหนแจกให้ได้นะครับเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แล้วกันนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่า เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละ1ไลค์คนละ1แชร์ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการสนับสนุนด้วยแล้วกันนะครับคนละ1ไลค์คนละ1แชร์แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับวันนี้นะครับพี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับใครที่แบบว่าสนใจกิจกรรมตัวไหนก็สามารถเข้าไปเล่นกันได้แล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับสำหรับนี้พี่ก็ขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย